พีชระวังร่วง
มาลองดองแดง
เอาอะไรนะ
มาลองดองแดง
เดี๋ยวจัดให้ เอ้ยพอทำไล่เหรอ I love you เลยเหรอ ไหนทำใหม่ดิทำทำยังไง โอ้ย เยี่ยม เยี่ยมยังไง เยี่ยมยังไงลูก โอ้เยี่ยมเยี่ยม
แบบนี้แบบนี้แบบนี้
อ๋อแบบนี้เหรอ
อืม อืม
<laughs>